สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Kingdom นะครับ ก็ นี่แหละครับ มีบางอย่างผิดพลาด ราชาจะต้องดี จะต้องทำดียิ่งกว่านี้ อันนี้เหมือนเป็นตัวเรานะครับ อันนี้เหมือนไปต่อไม่ได้ฮะ โอ้กวาง อยู่ดีก็เสกเอ้ยวาร์ปมาเฉย เบลอ ปุ๊บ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  Kingdom เอ้ยเอ้ย กำลังพังไปทีละอย่างปุ้ง เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นดีกว่าไปกัน กวางน้อยไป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  go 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 โอ้เหรียญ กรุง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 แฮ่ เอ็กค้างไว้เพื่อที่จะสร้างแสงไฟ ปุ๊บแบบนี้เพื่อกด X เพื่อให้แบบ แล้วก็แบบนี้ซื้อนะ เมื่อกี้ก็เป็นการโยน เงินให้กับ ประชาชนของเรานะครับ กดตรงนี้ค้างกด X ค้างไว้เพื่อที่จะซื้อค้อน ก็จะเป็น hammer สั่งให้กับเรานะครับ สร้างกำแพง ให้เราดู นั่นเหรอ
お前はもう死んでいる。何？
ขอ แฮ่ ยิงอะไรเพื่อน อ๋อ ยิงกระต่ายใช่ไหมยิงกระต่ายแน่เลยกระต่ายแหละอ๋อยิงกระต่ายจริงด้วยครับ อันนี้เหมือนจะซื้อค้อนใช่ไหม เดี๋ยวผมไปดูฝั่งนู้นดีกว่า ตรงนี้มีอะไรให้สร้างไหมสร้างตรงนี้ด้วย นี่ก็จะเป็นรูปปั้นเหมือนเดิมนะอันนี้บูรณะได้ไหม บูรณะได้เหมือนกันนะครับ อะไรอ่ะ น่าจะเป็นแบบอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไร โบราณสถานใช่ใช่ใช่ โอ้ประชาชนอยู่ตรงนี้กันเพียบเลย โอ้ผมไปกลับบ้านก่อนดีกว่าไปเอาเงินเนาะ เอาละเราจะต้องเป็นราชาที่ดีให้ได้ เฮ้ยประตูเปิดเหรออุ้ย อะไรอ่ะ เงียบ ฮะ คืออะไรอ่ะ ฮะ เป็นหนึ่งนะ เหมือน มันมาทำร้ายเราใช่ไหม แล้วก็ แย่งมงกุฎไป ประมาณนั้นแหละ อีกครั้ง ครั้งนี้แหละฉันจะลองมันอีกครั้ง ครั้งสุดท้าย ก็เหมือนจะได้ราชาคนใหม่ขึ้นมาปกครองแทนนะครับ นี่ครับ โอเค มาหาจุดที่ยึดมั่นของเราก่อนดีกว่า โอ้ยม้าเหนื่อย ปุ๊บ เราทะลุแล้วครับ จะได้มีอาชีพกัน แล้วก็ต่อไปก็อันนี้ ปุ๊บ ค้อนเนาะ โอ้เหลือเดี๋ยวเอาสร้างนี้ก่อนก็ได้ แล้วครับ รีบๆทำงานกันล่ะ คนที่ไม่ทำงานก็จะไม่มีเงินกิน นั่นแหละ โอ้ยเงินเงินเงิน เก็บไว้ก่อนดีกว่า เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ เงิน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  โอ้ยนก โอ้กราฟิกเกมนี้สวยฮะ คุณผู้ชมดูน้ำน่าสิครับ มันระยิบระยับมากเลย คีละคีละ เสร็จแล้วล่ะ เอาล่ะ เหมือนม้าเราเริ่มเหนื่อยแล้วฮะ แล้วทำไมมันมืดลงเนี่ย เราอยู่ในป่านะ โอ้ประชาชนของผม ที่จริงการให้เงินแบบนี้มันไม่ค่อยดี มันเหมือนให้แบบ เราไม่ได้สอนเขาจับปลา แต่เป็นการที่เราให้ปลากับเขา เขาก็จะไม่รู้วิธีการใช้ชีวิตนะครับ แต่ว่าเกมมันสร้างมาให้ทำแบบนี้ เราก็ต้องทำแบบนั้น เพื่อหาประชากรเข้าประเทศเราให้มากที่สุดนะครับ เอ้ย เงินผม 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 เงียบเงียบ ปึ๊บ นักธนูอีกสักคนแล้วกัน ปึ้งปึ้ง แล้วครับ เอาอาชีพใหม่ เร็ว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  สร้างกำแพงก่อนแล้วกัน เมื่อไหร่แฮมเมอร์ซังจะมา โอเค แฮมเมอร์ซังมาแล้ว ตกกลางคืนแล้วนะครับ เอาล่ะ ตกกลางคืนเราก็ต้องอยู่ตรงนี้แหละ ผมไม่ไปตรงนั้นอีกแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวโดนแย่งมงกุฎอีกอ่ะ โอ้ยเงินเราเยอะละ ถ้าตัวนี้ที่แล้วกัน อ๋อ ซื้อนี่ด้วย เอาค้อนอีกสักคนแล้วกัน โอ้ยเงินไม่พอ แล้วครับ ฆ่ากระต่ายให้หน่อย อยากได้เงินน่ะ โอ้ย ปีศาจมา เฮ้ย เร็ว ยิงเลยเนี่ย เฮ้ย โอ้ เสีย กำแพงเป็นหนึ่งเลยนะครับ ปีศาจแบบมันจะต้องการมาเอามงกุฎเราหรือเปล่า น่าใช่อย่างนั้นแหละ มีใครได้ดูซีรีส์ Dragon City บ้างครับ ก็ถ้าดูแล้วอย่าลืมไปตั้งชื่อให้เจ้าหนูก้อนเมฆเราด้วยล่ะ ออกจะน่ารักฟุ้งฟริ้งใครๆเขาก็รู้อ่ะ เอาล่ะ ปึ้งปึ้งปึ้ง ก็ถ้าพูดถึงว่าผมเกมนี้มันเป็นเกมแนวแบบ sandbox เนาะ แบบไม่มีที่สิ้นสุดอะ ไม่มีจุดจบ เล่นไปเรื่อยๆ ถ้าถามว่าผมจะเลิกเล่นเกมนี้เมื่อไหร่ก็น่าจะเป็นช่วงที่ผมอิ่มตัวกับเกมนี้แล้วนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเกม ใช่แล้วครับ ซึ่งถ้าผมอิ่มตัวเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาบอกแล้วกัน เอาค้อนอีกสักคนแล้วกัน ไม่เคยผมรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปละ โอเค เดี๋ยวเราไปหาประชากรเพิ่มดีกว่า ว้าว ได้ เพจธนูแล้ว เดี๋ยวสร้างตัวนี้อีกอันนึง โอ้ thank you นี่ไง ประชากรของเรา เหมือนเราไปการจ้างเขาหรือเปล่า จ้างเขาให้มาอยู่กับเรานะ แบบเนี้ย สื่อแสดงถึงแบบ เอ้ย เราผมสามารถดูแลคนได้นะ ถ้าคนมาอยู่กับเรานะ อะไรแบบนี้หรือเปล่า ใครจะไปรู้ เอ้ย น้องกวาง ผมจะดูแลคนอย่างดีที่สุดเลยครับ แบบโปรดเชื่อใจเราแล้วมาอยู่กับเรา ผมจะไม่ไปฝั่งนี้มากเยอะเกินไปแล้ว มาเร็ว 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 go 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 มาเร็ว คุณจะไม่ถูกทอดทิ้ง ตามผมมา โอ้ นี่คือธงของดินแดนเราใช่ไหม ทำงานให้ถึงที่สุดล่ะทุกคน คนที่ทำงานเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ได้รับการดูแล ถึงแม้ตอนนี้โอ้ยมันมาแล้ว ลงเข้า ยิงมัน ไม่โดนเลย ยิง ยิง เรียบร้อยเก่งมาก แต่ข้อหลังแกต้อง ไม่ใช่แกสิ นายน่ะต้องฝึกฝีมือให้มากกว่านี้นะ หากอยากจะแข็งแกร่งและปกป้องประเทศนี้ครอบครัวของนายเพื่อนของนายแล้วก็ นายต้องแข็งแกร่งมากกว่านี้ <laughs> บ่นอะไรของเราเนี่ย ผมลองไปผจญภัยฝั่งนู้นดูดีกว่าไหนๆก็เช้าแล้ว ไปเร็วกวางน้อย อุ้ย คนขาย อ๋อคือตอนนั้นเราไม่ได้วิ่งผ่านตรงนี้เหรอหรือยังไง เพิ่งมาล้ม โอเค ไปกันไปกันภาพเกมนี้สวยจริงนะผมชอบมากเลย ชอบเสียงเพลงด้วย คนได้ยินเสียงเพลงกันไหมครับ จะก่อนฝั่งนี้ไปบอกไปไว้นู่นด้วยดีกว่า โอ้ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่จ้าไม่อยู่ ไปแล้วคุณจะไม่ถูกทอดทิ้ง เอาละเอาละเอาละมาหายเหนื่อยแล้วไปกันน้องมะ ผมจะตั้งชื่อม้านี่ว่าเจ้าลัชแล้วกัน ไปกันเถอะลัช เอาละ แล้วเขาจะเหนื่อยบ้างเลยสินะโอเค แล้วก็พักไปเรื่อยๆแล้วกัน เราจะไม่รีบ เอาล่ะเหมือนว่าเราจะถึงแล้วฮะลัช เอาล่ะเอาล่ะทุกคนว่าไงทำงานกันสนุกไหม ทำงานที่ไหนยังสนุกอะใช่ไหมล่ะ ตรงนี้สิใช่ใช่ใช่ เอาล่ะแฮมเมอร์ซังช่วยทำหน่อยนะครับขอบคุณมากครับ เอาล่ะ ที่จริงเราควรจะซื้อธนูเนาะ ปกป้องอะไรพวกนี้เพราะว่าเหมือนจะมีแค่กี่คนเนี่ยเราก็เยอะอยู่นะ3มั้ง3หรือเปล่าไม่รู้สิ มีใครล่ากระต่ายไหมเอ่ย โอ้ยพิจกรผู้หญิงโหย เอาละเอาละ โอ้โห มันจะยังไงกันแน่นะ ปีศาจพวกนั้นเร็วเข้าเร็วเข้ารีบเข้าไป ไม่ต้องห่วงผมปกป้องคุณเอง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ้าเรือไปเร็วไปไปไปพวกวิ่ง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  โอ้ไม่ ปกป้องปราสาทไว้ปกป้องปราสาทไว้ปกป้องประชาชนอาเชอร์ซังอาเชอร์ซังขอบคุณอาเชอร์ซังสู้ๆครับ เก่งมากครับอาเชอร์ซัง แต่ว่า ไม่นะ สูญเสียประชากรไปหนึ่ง การสูญเสียในครั้งนั้นจะเป็นที่การจดจำตลอดไปของผม ผมจะไม่ได้ตายโดยเสียเปล่า เอาละเอาละ โอ้ตัวนี้ก็เหมือนโดนบุกมาฮะ เสียไปหนึ่งเข้ามาที่4แล้วครับ เฮ้ยฝนตก ฝนตกเฮ้ยฝนตกละ โอ้เงิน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 ของผมของผม เอาล่ะผมว่า ซื้อธนูหน่อยดีกว่า เอาประชากรมาเพิ่มแล้วกัน ทุกคน หวังว่าเดี๋ยวผมน่าต้องเก็บเงินแล้วล่ะน่าจะใช้สุรุ่ยสุร่ายไม่ได้ละ เอาละเอาละ ตอนนี้อย่าเพิ่งสนข้างนอกเลยแล้วกันโอ้ย คนหิวโหยเอาไป เพิ่งบอกว่าจะไม่สุรุ่ยสุร่ายโอ้โห <laughs> เฮ้ย ก็ถ้าใครที่ ดูผมมานานก็จะรู้นะครับ ผมจะพูดอะไรที่มันขัดจากที่ตัวเองพูดตลอดเลย ตั้งแต่ดากอนซิตี้แล้ว ไม่ใช้เพชรตอนต้นนะ ใช้ไปละ4เพชร <laughs> แบบ ผมไม่รู้ผมควรยังไงอะ เอาละเอาละ ตอนนี้เราต้องดูแลคนในหมู่บ้านกันแล้วกัน เอาละไปกัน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 โอ้ยลากกวางได้ด้วยเหรอ เจ๋งเป้ง เจ๋งเป้ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ้าวโอเค โอเคประมาณนี้ มันจะได้มีแบบบรรยากาศหน่อยเนาะในการเล่น เอาละเอาละ ไม่ได้ผมต้องประหยัดขอโทษด้วยครับเอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะ ผมขอให้สัญญา อะไรต่อแต่อะไรปุดปุด เอาเราทุกคนเตรียมตัว Prepare for the war <laughs> ก็ไม่ได้ war อะไรขนาดนั้นหรอก Prepare for attack monster now โอ้ยท้องฟ้าดูวันนี้ดิ ท้องฟ้าแบบเหมือนแบบพายุแบบ แบบพายุแน่นอนอ่ะ อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วจัดการมันจัดการมันครับ เงียบเก่งมากครับอาเชียซัง โอ้มาเหนื่อยมาเหนื่อยรัช เอาล่ะ ฝั่งนี้ยังไม่มีอะไรมาก โอ้ยฝั่งนี้มาเยอะเลยฮะ แฮมเมอร์ซังพวกนี้ฝากด้วยนะครับ อันนี้คืออะไรเราจะแบบเพิ่มนี้หรือเปล่า เขาพูดวันแบบยังไงเอ่ยผมลืมไปแล้วฮะต้องพูดยังไงอ่ะ กองไฟจะใหญ่ขึ้นหรือเปล่าเออใช่นี่แหละคำพูดที่ต้องการพูด <laughs> นี่คนไทยจริงปะเนี่ย เออช่างมันเถอะ เอ้ยมาแล้วอ๋อเพิ่มขนาดกองไฟสุรุ่ยสุร่ายหรือเปล่าไม่หรอก นี่แบบนี้ มันจะได้ดูเหมือนปราสาทมากขึ้นเอ้ยไม่ใช่สิเป็นเมืองอะไรแบบนี้ เอาละเอาละเอาละ เราคงต้องสร้างปราสาทอะไรพวกนี้มากขึ้นแล้วล่ะ เกาะกำบังอะไรพวกนี้โอเคครับแฮมเมอร์ซังฝากด้วยนะครับ ผมไม่อยากให้อาเชอร์ซังอยู่ข้างนอกค่ะ อันนี้จะเหมือนเป็นบอใช่ไหมเหมือนไอ้ข้างหน้าใช่ ตรงนี้แตกหวังว่าอาเชอร์ซังน่าจะวิ่งกลับมาได้อยู่แหละ ไม่มีใครตายหรอกครับเอ้ยหรือเปล่า หวังว่าจะแบบนั้นแล้วกัน เอาละเอาละ เรามีเงินเท่าไหร่ มีเงินเหรียญเดียวเองอะ โอเคครับถ้าอย่างนั้นคุณผู้ชมครับก็น่าจะถึงเวลาอันเหมาะสมที่จะต้องกล่าวปิดคลิปแล้วมั้งครับ ใช่แล้วครับก็ ในที่สุดเราก็มีชีวิตรอดถึง วันที่ 5 แล้วนะครับ ยังไงถ้าทุกคนชอบซีรีส์ Kingdom อะไรแบบนี้ก็ ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยครับ ก็สามารถติดตามไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าจะดูซีรีส์อื่นของเราไปด้วยก็ได้ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเอาล่ะครับสวัสดีครับบุยบุยสวัสดีตุยตุยมั่ว